สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวคือเกาเด้อค่ะอุ้ยข้างหน้าข้างหลังมีใส่นอแบบนี้ พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวคือเก่าเด้อค่ะนะคะ สวัสดี FC น้องลาทั่วโลกทั่วประเทศคือเก่าไปโลตัสเพิ่งกลับมาตะกี้ <laughs> เพิ่งกลับมาตะกี้นะคะฝนก็กำลังตกนะมานั่งว่าแวะแวะคือเก่าเด้อค่ะ FC นะคะ ค่ะนะคะก็ตอนนี้นะคะก็มีแต่ความสนุกสนานมีแต่ความสุขเนาะนะคะจองบัตรจองปีพลอยนิสาเนาะนะคะกับทีมงานของพวกเราทุกๆคนนะคะ FC ของน้องหลาทุกๆคนเนาะนะคะพอหักไม่หักน้องหลาเนาะตอนนี้บัตรน้องก็ขึ้นได้หลายแล้วเด้อค่ะนะคะ รู้สึกว่าได้หลายแล้วเนาะนะคะ FC นะคะ อ่าเดินหน้าอย่างเดียวค่ะนะคะ เดินหน้าอย่างเดียวนะคะเมื่อคืนนี้พี่พ่อยก็ไปเบิ่งหมอลำหลายๆวงอยู่ <laughs> ก็ไปเบิ่งอยู่นะคะ ไปเบิ่งหลายๆวงเบิ่งวงหนุนแดวงหนีแดนะคะนะคะ ได้แต่เบิ่งนะคะ ได้เบิ่งนิดๆน้อยๆเบิ่งแล้วก็ผ่านเบิ่งแล้วก็ผ่านเบิ่งแล้วก็ผ่านนะคะ แต่ว่าบ่ฮู้จักใครสักคนดอกนะคะ แค่ว่าเบิ่งซื่อๆนะคะ ไปเบิ่งเขาไปเบิ่งนะคะ ว่าเอ้า อ๋อนะคะ แบบวงเขาผลงานเขาเป็นจังซี่จังซี่จังซี่นะ อ่าแต่ว่าบ่ฮู้จักใครสักคนหรอกนะคะอ้าววงแล้วก็เออก็เออแล้วก็ออกมานะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ FC นะคะ แล้วพวกเขาก็แบบจะให้จะให้ไปเชียร์ไปให้อย่างนี้บ่ล่ะค่ะนะคะบ่บ่ บ่ได้เชียร์นะคะ พี่พ่อจะได้เชียร์แต่น้องหลาผู้เดียวนี่แหละนะคะจะเชียร์คนอื่นพ่อบ่เชียร์กันนะคะพ่อบอกตรงว่าพ่อบ่ได้ฮู้จักเนาะแล้วที่นี่แต่ว่าพ่อก็แบบว่าพ่อนิสาก็คือว่าแบบว่าจะได้แต่เข้าไปเบิ่งนะเข้าไปเบิ่งนะคะเข้าไปเบิ่งผลงานเขาจังสันจังสีนะคะ แต่ว่าจะให้ไปเชียร์ซื้อบัตรเนี่ยคงบ่ดอกค่ะนะคะบ่ได้บ่ได้ไปนะคะเพราะจะซื้อบัตรแต่ว่าก็น้องลานี่แหละนะคะ หัวพ่อยหูจักแต่ลำละครอีสีเชียงใหม่นะคะไม่ได้อวยนะคะไม่ได้อวยแล้วไปอย่างเราเราก็จะคำเว่าคำบ่อวยนะคะ อ่านะคะเราก็อย่าไปว่า FC อย่าไปว่าพ่อพ่อแม่แม่นะคะถ้าว่าพ่อพ่อแม่แม่ด่าว่า FC น้องลา หัวเถาแดเถาแดบ่เถาแดอย่างนะลงของทุกคนน่ะนะคะเบิ่งเลยนะคะ เออนะคะ ก็ไม่ได้ว่ากันเด้อนะคะไม่ได้ว่ากันก็ไม่ได้ว่าดอกนะคะ ว่าเขาสิด่าเขาสิว่าจังใดนะคะ เขาด่าหัวงอกหัวดำเทาจังสันเทาจังสี่นะคะ เขาด่านะคะก็ไม่ได้ว่านะคะก็เข้าตัวเขาเองนะคะก็ค่อยเบิ่งกันแล้วกันนะคะ FC เขาบอกแล้วนะคะ FC เขาบอกว่า อ่าอย่าไปอย่าไปตอบโต้ดูเฉยๆว่าสันเด็ก FC เขาก็บอกคำนี้เนาะนะคะแต่จังใดก็ลงคล้องค่ะนะคะ ว่าจังใดอะนะคะ เพราะว่าแบบขาตัวเองนะคะขาตัวเองนะคะ ขาตัวเองนะคะจังใดก็ลงคล้องค่ะบ่ยืนบ่ยืดบ่ยาวค่ะนะคะค่อยเบิ่งเถอะนะคะ เพราะว่า มันจังใดล่ะเฮาบ่ได้ดูถูกใครอ่า พวกพวกเฮา FC น้องหลาบ่เคยดูถูกคนนะคะ มีแต่ว่าเบิ่งอย่างเดียวนะคะ มีแต่เบิ่งอย่างเดียวแล้วก็บ่อยากตินะคะ แต่ว่าบางคนนะคะพลอยไล่สดอยู่นะคะไล่สดอยู่กับเขามาปวนนะคะ เขามาเว่าจังซี่อ้าวก็เจอพลอยนิสาแล้วพลอยนิสาก็ตอบกลับไปคือกันนะคะก็ตอบว่าเอาแล้วขอโทษเปอร์เซ็นต์มาขอโทษอีหยัง อ่าเว้าเว้าบ่ดีขึ้นมาพลอยก็ตอบกลับไปหนึ่งตัวก็ตอบก็ไม่ได้ตอบหยาบคายแล้วคุณถามมาจากไหนก็ตอบไปแบบนั้นนะนะ คุณคุณคุณถามมาแบบหยาบคายพลอยกับนิสาก็ตอบไปแบบหยาบคายนะคะ แต่จะให้แบบว่าเฮาไปไปว่าคุณนี่บ่มีทางค่ะนะคะ FC น้องหล่าบ่เคยว่าไผก่อนเราก็บ่เคยว่าไผก่อนนะคะถ้าใครว่ามานะคะเฮาก็สิตอบกลับเดถ้าเอาความที่ถูกต้องเด้อค่ะนะคะขอความถูกต้องเท่านั้นนะคะ ว่ามาแบบไหนเฮาก็ตอบกลับแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเอาเราเอาความถูกต้องถ้าความมีผิดเฮาบ่เอาเฮาบ่เว้านะคะ มันเข้าข้างตัวเองแล้วมันเสียนะคะ มันเสียเสียทุกองค์กรเสียทุกอย่างนะคะถ้าเว้าบ่ดีนะคะ มันเสียหมดนะนะคะ เราที่เราอีกต่อไปนะคะ มันที่บ่มีจุดที่จะยืนนะคะ ปกติเราก็บ่มีจุดตอนนี้ก็บ่มีจุดยืนอยู่แล้วนะคะ เรายิ่งถ้าเกิดว่าถ้าเป็นจังซั่นนะคะ แบบว่า ยิ่งบ่มีที่จุดยืนแล้วนะคะ หลาย ๆ คนบ่มีที่จุดยืนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อย่าคิดว่าตัวเองจะจะไปได้นะคะ เออนะคะ เออนะคะ เราอีกอย่างหนึ่ง FC เขาเบิ่งอยู่นะคะ FC พวกเขาเว้าอยู่นะคะ คุณพลอยนิสาไม่ต้องไปพูดอะไรแล้วนะคะ พวกเราดูกันอยู่ว่าตันเด้ FC เพิ่นเว้าเด้คุณพลอยนิสาไม่ต้องไปพูดอะไรนะ ไม่ต้องไปพูดอะไรแล้วแล้วอะไรพลอยไม่ได้เว้าค่ะนะคะพลอยไม่ได้เว้า แต่ว่าพลอยกระโดดเขาว่านะคะพลอยกระโดดเขาว่าพลอยไม่ได้ไปว่าเขาไม่ได้ไปแตะเขานะคะแล้วที่นี่ไอ้พวกที่ว่าไอ้พิมพ์ขึ้นไปไอ้ตัวดีนะนะคะ มันพิมพ์ขึ้นไปมันก็หาว่าแม่อีเหี่ยวอีเหี่ยวจังสันอีเหี่ยวจังสี่เออแล้วมันกระดาพลอยนะคะ มันกระดาพลอยในอีอีมันก็บอกว่าอีอีอีเถาพัทยามันบอกคำนี้นะคะ โอ้ยนะคะพลอยบริวาดอกนะคะ มันที่ว่าจังไดมันกระเถาคือกันนะคะเออมันต้องคิดว่ามันโตมันเองดีนะคะ มันว่าอีเถาพัทยานะคะจำไว้เลยนะคะคำคำนี้นะคะ เพราะว่าพลอยสาธุไปแล้วนะคะพอยกมือถ่วมหัวไปแล้วนะคะพลอยนิสายกมือถ่วมหัวไปแล้วสาธุนะคะ ขอให้เขาไปในโตมันพลอยบอกคำนี้เลยนะคะพลอยบอกว่าอยู่ๆมาว่าพลอยเฉยเลยนะคะพลอยก็ได้ยกมือสาธุแล้วเข้าไปเต็มๆแล้วค่ะนะคะบ่ต้องย่านเด้อค่ะนะคะ เข้าไปเรียบร้อยนะคะ เราบ่มีที่จะยืนแล้วนะคะ ออกก็ออกบ่ได้แล้วนะคะ บอกให้แค่นี้นะคะ ออกเขาก็บ่ออกมาแล้วนะคะ เขาก็ไปอยู่ในโตนั่นแหละนะคะ ก็บอกแล้วนะคะถ้าว่าพ่อนิสานะถ้าว่าจังไดน่ะพ่อว่าพ่อนิสาบ่เคยว่าไผแล้วพ่อนิสาก็บ่แม่นคนหวาน แล้วพ่อนิสาก็เป็นคนที่ว่าเว้าอหย่างก็เว้าโปกๆไปเลย ถ้าลองว่าพ่อนิสาแล้วพ่อยกมือถ่วมหัวเลยพ่อบอกสาธุเขาบอกพ่อคำนี้เลยนะคะพ่อยกมือถ่วมหัวเลยนะคะเรามาวานเป็นวันพระสั่ง พ่อบอกตรงเลยพ่อยกมือขึ้นหัวเลย ค่ะนะคะเรื่องใดก็เข้าไปในตัวเขาเองก็บอกว่าความคิดอีหยังที่เขาว่าเฮาที่ว่าเฮาบ่รับนะคะ มันก็ย้อนไปหาตัวเขาบอกแค่นี้แหละนะคะ รับไปเต็มๆกันแล้วกันนะคะ เออนะคะทั้งที่ว่าคนอื่นเขาไม่ได้ไปว่านี่ไปด่าหมดนะคะด่าไปหมดเลยนะด่า FC ด่าอีหยังทัวไปหมดเลยนะคะด่า FC ด่าไปหมดเลยนะคะ โอ้ยนะคะ เสียหมดเลยนะคะ เสียหมดเลยนะคะ เสียอนาคตเลยนะคะ เสียอนาคตเลยนะคะอ่าเฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นค่ะนะคะ ค่อยเบิ่งกันแล้วกันนะคะเออค่อยฟังข่าวกันแล้วกันนะคะเฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นค่ะนะคะ FC นะคะ บอกตรงๆเลยนะคะ ว่าแบบคำเว้าแบบนี้แล้วคำอีหยังกระดาอีหยังกระดา เฮ็ดอีหยังบอกบ่เคยเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกเลยนะคะเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่บ่บอกเลยนะคะบ่บ่เคยเกรงใจเลยนะคะเออนะคะด่าเขาไปทัวนะคะนั่นแหละมันก็เป็นอยู่ที่ปากตัวเองนั่นแหละนะคะด่าแบบไหนนะคะมันก็เข้าตัวเองปากตัวปากตัวเองด่ามันด่ามาแบบไหนมันก็เข้าตัวเองนะคะเราเรา FC เขาไปเฮ็ดอีหยังให้ฮู้เรื่องไปด่าเขาหัวงอกหัวดำนะคะไปด่าเขาหัวงอกหัวดำ FC เขาบ่ได้ฮู้เรื่องเลยเด้ไปด่าเขาหัวงอกหัวดำนะ FC เขาจีเชียร์น้องหล่าก็บ่เกี่ยวเงินก็เงินของเรา เราสิเฮ็ดให้พวกเขาขอห้องให้พวกเขาไปตวยยากอะคงที่จะไปตวยน่ะยากอะคงที่จะไปตวยนะคะด่าเขาแล้ว พอด่าเขาแล้วด่าเขาแบบทุกสิ่งทุกอย่างด่าเขาสารพัดสารเพด่าเขาทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะมาขอร้องให้เขาไปซื้อบัตรเขาคงยากเดดอกนะคะ บอกแค่นี้แล้วนะคะคงยากอยู่ที่ว่าขอร้องให้เขาไปซื้อบัตรซื้อปีน่ะนะคะ เขาคงจีตัวอยู่ดอกด่าเขาขนาดนี้นะคะ ขนาดนั้นเขาก็ยังออกกันมาหมดแล้วเออคิดจังได้อ่าบ่ว่ากันเด้อค่ะนะคะ คิดแบบไหนก็คิดแบบนั้น เว้นกรรมมันก็เข้าตัวเองนั่นแหละใครว่าจังใดมาเว้นกรรมมันก็เข้าตัวเองเนาะนะคะ FC นะคะ อันนี้พี่พลอยก็ไม่ได้ว่าไผเพราะว่าพี่พลอยไม่ได้ว่าไผในเมื่อมันด่าพลอยพลอยก็ยกมือสาธุแล้วนะคะ มันก็เข้าโตมันเต็มเต็มเลยนะคะ เข้าโตมันเต็มเต็มมันว่ามาจังใดก็เข้าโตมันนั่นแหละนะคะ มันว่าพลอยจังใดนะคะ โตมันเองยิ่งกี่หายกลัวต่ำนะคะ บอกแค่แค่นี้แหละนะคะเอ้ยนะคะอย่าไปเว้านะคะ พี่พลอยบ่เคยเว้าพี่พลอยบ่เคยว่าไผบ่เคยด่าไงมาด่าพาดาพลอยอีเถาอีเถาพัทยาอีเถามีผัวฝรั่งเว้าคำนี้เลยนะคะ เออนะคะ ถึงมันไม่ได้เอ่ยตือมันก็ว่าพี่พลอยเต็มๆพี่พลอยก็เลยยกมือถ่วมหัวสาธุขอให้มันมันเว้ามาจากไหนขอให้เข้าโตมันเต็มๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในโตมันเต็มๆแล้วนะคะบ่มีทางออกมาเลยบ่มีทางที่จะออกมาได้แล้วมีจะตกต่ำอย่างเดียวคอยเบิ่งเด้อนะคะ ที่บอกให้นะคะ บอกให้แค่นี้ล่ะนะคะ บอกให้แค่นี้ล่ะคนเรานี่เนาะพอถามว่าว่ากันมันก็บ่มีปัญหาอหย่างหรอกนี่อหย่างเนาะเออนะคะมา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 ว่ากันอยู่ตลอดเวลา เออพี่พลอยก็เงืดหลายคือกัน อ่านะคะทำนี่เด้อคลิปนี้นะคะ พี่พลอยก็บอกพี่พลอยก็ยกมือสาธุไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะสาธุแต่มันวายอย่างสาธุเลยเข้าโตเต็มๆเลยตอนนี้นะบ่มีบ่มีสิทธิ์ที่จะออกมาเลยนะคะ อ่านะคะมีสิทธิ์อย่างเดียวมันก็จะด่าต่อนะคะด่าแบบไหนก็ยิ่งเข้ามาหลายนะคะ เออนะคะ เข้าโตเต็มๆเลยนะคะ ตอนนี้เด้อนะคะ ขอบอกให้นะคะ เพราะว่าพี่พลอยบ่เคยว่าใครบ่เคยด่าใครในเมื่อพี่พลอยยกมือสาธุแล้วนะคะ เข้าเต็มๆเลยค่ะ